สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานำเสนอ ตัว เครื่องช่วยสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับช่วยตัวช่วยหมุนล้อเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์โบราณหรือเครื่องยนต์ที่มีล้อช่วยแรงใหญ่ๆนะครับหรือล้อเล็กช่วยแรงเล็กก็ได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวปั่นนะครับนี้ผมแปลงมาเรียบร้อยแล้วผมจะถอดให้ดูนะครับ ผมก็ให้ลงกลึงเอากลึงมา ทำเป็นเกลียวน็อต อันนี้ล้อแฮนด์ลิฟต์ตั้งมาอย่างนี้เลยนะครับมันจะไม่มีตัวฝามาอย่างนี้นะครับ จะเป็นโล่งๆมาแบบนี้แล้วทำฝาประกบไฟเข้าไปนะครับ หัวท้าย นี่นะครับ เพื่อให้มันหมุนกับแกนเพลาตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นหัวดั้งเดิมมันเป็นหัวหมูอย่างนี้นะครับ เราก็ตัดทิ้งเลยฝึบให้เอากลึงบูท บ่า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 ลูกปืนเข้าไปบูทลูกปืนเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกปืนสองตับนะครับ บนกับล่างเพื่อช่วยประคองนะครับ เพราะตรงนี้เราจะใช้แรงดันนะครับมันก็จะช่วยประคอง ไอ้ตัวแกนเพลาอะที่จริงมันจะเป็นอยู่ของชุดนี้ชุดเฟืองสตาร์ทเนี่ย เอาถอดออกแล้วจะเป็นแกนเล็กๆใช่ไหมเราให้เอากลึงเอากลึงเจาะรูเพลาตัวนี้อัดเข้าไปเลยนะครับอัดแล้วเขาก็เชื่อมแต้มหน่อยหนึ่ง ที่จริงถ้าอัดแน่นแล้วก็ไม่ต้องเชื่อมแต้มก็ได้นะครับอันนี้เราเชื่อมแต้มมาแล้วก็ข้าวกลึงเกลียวแค่นั้นเองก็เสร็จแล้ว นี่นะครับมันก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็เหมือนเดิม แปลงแค่ชุดนี้ชุดเดียว กับไอ้ตัวเนี้ยที่เราต้องไปทำนะครับ เราตัดทิ้งแล้วก็เอากลึงปาดกลึงปาดหน้าให้เรียบแล้วก็อัดปอกเข้าไปแค่นั้นเอง หาลูกปืนที่มันเป็นแกนเพลาใหญ่หน่อย แกนเพลาประมาณสิบเจ็ดมิล นะครับแต่ว่า ลูกปืนมันต้องเล็กกว่าไอ้ตัว บ่าตัวนี้นะครับเพราะว่าเนื้อบ่ามันจะได้หนานะครับอันนี้ มันจะได้บ่าหนาๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนื้อบ่ามันบางมันก็จะไม่แข็งแรง สำหรับลูกปืนวงโตความความโตภายนอกนะครับต้องเล็กหน่อย เล็กพอสมควรประมาณอย่างน้อยมีสักห้ามิลนะครับจะสวยแต่แกนเพลาต้องสิบเจ็ดมิล ขึ้นไปกำลังดีผมว่าไม่งั้นก็จะไม่แข็งแรงนะครับ สวยตัวนี้ก็ต้องใช้เหมือนเดิมนะครับเป็นตัว อ่าเป็นสะพานไฟนะครับวันนี้เราป้อนไฟเข้าไปมันก็จะดูดปุ๊บดูดติดเลยมันก็จะเป็นสะพานไฟวิ่ง แล้วเราต่อเราก็ต่อเข้าเบรกเกอร์ครับเอาตัวนี้เข้าเบรกเกอร์ เข้าเบรกเกอร์เลยเพราะมันลงกาวอยู่แล้วนะครับตัวนี้เข้าเบรกเกอร์พอไฟเบรกเกอร์ไฟไฟ ไฟบวกฝั่งวนเข้ามาตัวนี้มันก็จะ มันก็จะดูดตัวนี้ปุ๊บเข้าไปมันก็เป็นสะพานไฟต่อตัวนี้นะครับให้ไฟตัวนี้มันถึงกันมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับเพราะถ้าเราต่อเอาไฟตัวนี้เข้าเบรกเกอร์เลยอะแอมป์มันสูงนะครับเบรกเกอร์มันก็ไม่พอตัดต้องเบรกเกอร์ตัวใหญ่เลยอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเอาเอาไฟขั้วบวกต่อเข้านี่โดยตรงเลยอันนี้เข้าเข้าที่ขดลวดเลยนะครับแล้วตัวนี้มันจะเป็น ตัว solenoid นะครับเป็นเป็นสะพานไฟมันก็จะดูดเข้าอย่างนี้ต่อเข้าอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเพราะไอ้ชุดเนี้ยเราใส่ไปอย่างนี้เลยมันจะมีแค่สปริงข้างใน อย่างอื่นเราไม่ใช้ใช้เอาออกหมดเลยใส่แค่อันนี้เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นสะพานไฟแค่นั้นเองจบแล้วนะครับ แล้วเราไปทำขายึดเอานะครับ ขายึดมอเตอร์เดี๋ยวให้ดูตรงนู้น ก็แล้วแต่เราออกแบบเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไง อันนี้ผมทำไว้อย่างนี้ ที่เดี๋ยวผมจะหาลูกยางมาใส่ด้านล่างนี้ด้วย สี่มุมเนี้ยนะครับ เพื่อให้มันมีความฝืดเวลาเรากดมันจะได้ไม่ลื่นนะครับ นี่ยกได้ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับกล้องก่อนอืม ไอตัวนี้เป็นที่อยู่ของมอเตอร์นะเจาะรูมันจะสวมเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ครับ หูหมูมันจะเข้ามาอย่างนี้ นี่นะครับลักษณะอย่างนี้ ตัวรั้วปั่นมันก็อยู่ตรงนี้ อยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปเลย แค่นี้นะครับ ไอ้ส่วนล้ออันนี้ผมไว้กิ้งลากนะเพราะมันหนัก อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไปแชร์ให้ดูเป็น แนวทางนะครับคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนมอเตอร์สตาร์ทที่เป็นของรถยนต์เครื่องดีเซล ที่เป็นเฟืองทดอันนั้นผมก็ยังไม่เคยลองทำนะ ว่ามันจะทำดีไม่ดีอะไรยังไงนะครับ แต่แบบนี้ผมดูแล้วมันทำง่ายนะครับ แต่ถ้าแบบนั้นน่าจะได้กำลังดีกว่าอันนี้ ก็ต้องลองทำกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ